เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เองเหมือนโทรศัพท์สมัยก่อน จริงๆพวกนี้มันมีที่มาที่ไปมันมีคำอธิบายมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมไอซ์จะเล่าให้ฟัง มันคงจะดีไม่น้อยใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าเราสามารถพกแบตเตอรี่สำรองขนาดเล็กๆบางๆติดตัวไปได้ถ้าเวลาแบตหมดเราก็เปลี่ยนไม่ต้องพกแบตเตอรี่สำรองขนาดใหญ่หนาๆหนักๆเอาไว้ชาร์จจริงๆสมาร์ทโฟนที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้มันก็ยังพอมีในตลาดทุกวันนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นรองๆรุ่นราคาไม่แพงมากไม่สูงมากไม่ใช่ตัวท็อปๆแล้วก็เขาไม่ได้ออกกันมาบ่อยด้วยทีนี้เหตุผลที่สมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้เนี่ยเหตุผลแรกเลยก็คือว่าเรื่องของพัฒนาการของแบตเตอรี่นะครับคือแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนนะครับมันเป็นแบตเตอรี่ชนิดที่เรียกว่านิกเกิลแคดเมียมหรือว่านิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ซึ่งสองตัวนี้มันมีจุดอ่อนเรื่องความจุเรื่องความร้อนแล้วก็ Memory Effect ในการชาร์จทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้งานแบตเตอรี่ให้มันหมดก่อนเราถึงชาร์จคุ้นๆกันใช่ไหมหรือว่าพอเราเปิดเครื่องครั้งแรกก็ต้องชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนอะไรแบบนั้นแต่สมาร์ทโฟนปัจจุบันนะครับเขาใช้แบตเตอรี่ประเภทลิเธียมไอออนซึ่งแก้ปัญหาเรื่องความจุความร้อนแหละแล้วก็มีความบางลงขนาดเล็กลงในความจุที่มากยิ่งขึ้นแถมเทคโนโลยีการชาร์จเองก็พัฒนาให้เร็วมากยิ่งขึ้นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นตามระยะเวลาด้วยอย่างสมาร์ทโฟน Android เราสามารถชาร์จเร็วในระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเนี่ยก็สามารถใช้งานต่อได้ทั้งวันแล้วหรือกระทั่ง iPhone เองก็ตามชาร์จทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ใช้ต่อได้ทั้งวันเช่นกันซึ่งพอแบตเตอรี่มันความจุมากขึ้นมีความเร็วในการชาร์จมากขึ้นเนี่ยครับมันก็ลดความจำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือความจำเป็นของฝั่งผู้ผลิตเองที่ทำให้แบตเตอรี่มันเปลี่ยนเองได้นั่นเองพอแบตเตอรี่มันมีความบางลงเล็กลงความจุมากขึ้นใช่ไหมฮะมันก็นำมาสู่เหตุผลที่สองก็คือเรื่องของดีไซน์ของสมาร์ทโฟนเองที่ผู้พัฒนาก็พยายามจะทำให้สมาร์ทโฟนมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะดีไซน์ที่เรียกว่า Unibody หรือว่าดีไซน์ที่สมาร์ทโฟนทั้งเครื่องเนี่ยครับดูเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีรอยต่อไม่มีชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนมาต่อกันซึ่งไอ้ดีไซน์แบบ Unibody นี่แหละครับที่ทำให้ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาเลือกที่จะทำให้สมาร์ทโฟนไม่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ อีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือสมาร์ทโฟนช่วงหลังๆเนี่ยเขาเพิ่มความสามารถในการกันน้ำเข้ามาด้วยอาจจะไม่ได้กันน้ำแบบสามารถลงไปใช้งานใต้น้ำได้ทุกเครื่องแต่อย่างน้อยๆเนี่ยน้ำสาดน้ำกระเด็นฝนตกเนี่ยพวกนี้มันก็กันได้ซึ่งความสามารถในการกันน้ำมันก็อยู่ที่ซีลของเครื่องที่มีขอบยางมีกาวอะไรต่างๆการทำให้แบตเตอรี่เปลี่ยนได้เนี่ยมันก็ต้องแลกกับความสามารถในการกันน้ำเข้ามาด้วยใช่ไหมฉะนั้นเขาคงจะเลือกที่จะเพิ่มฟีเจอร์เพิ่มจุดขายของสมาร์ทโฟนในการกันน้ำเข้ามามากกว่าเหตุผลสุดท้ายครับเรียกได้ว่าเป็นเหตุผลใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ก็คือผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาต้องการมี control มีการควบคุมควบคุมอะไรควบคุมโอกาสที่เพื่อนๆหรือผมเนี่ยในการจ่ายเงินให้กับแบรนด์ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกวันนี้ใช่ไหมสมมติเราใช้ iPhone ใช้ไป สองถึงสาม ปีแล้วแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมถ้าเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ต้องไปหา Apple Store หรือว่า Authorized Dealer ที่เป็น partner กับ Apple ใช่ไหมฮะซึ่งเราก็ต้องเสียเงินให้เขาหรือกระทั่ง partner เองก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเสียเงินในการเป็น Authorized Dealer นั่นแหละแต่ถ้า iPhone เนี่ยเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้เราก็อาจจะแค่ไปซื้อแบตเตอรี่สำรองเดีๆ จากจีนหรือจาก Third Party เจ้าอื่น โดยที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปหา Apple Store หรือ Authorized Dealer ก็คือแทนที่เราจะเอาเงินไปให้ Apple เราก็เอาเงินไปให้ผู้ผลิตแบตเตอรี่เจ้าอื่น หรือกระทั่งผู้ให้บริการเจ้าอื่นแทน ซึ่งตรงนี้ Apple เขาไม่อยากได้ เขาไม่ยอม เขาอยากจะได้เงินจากเราในทุกๆมิติในทุกๆโอกาส นอกจากเรื่องการซ่อมเนี่ยครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่มันเปลี่ยนเองได้ใช่ไหมโอกาสที่เราจะเปลี่ยนมือถือเนี่ยมันก็จะมีความช้าลงมากยิ่งขึ้นนึกภาพตามอย่างนี้ก็ได้ครับว่าสมมุติเราใช้งานไป สองถึงสาม ปีแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมแล้วเราก็มีความอยากได้เครื่องใหม่ด้วย ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้เนี่ยโอกาสที่เราจะเปลี่ยนเครื่องใหม่มันก็อาจจะน้อยลงมากขึ้นเราอาจจะคิดแค่ว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เองก็ได้นี่หว่าก็ใช้งานต่อได้อีก แต่พอปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่มันค่อนข้างยาก ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะที่เราจะซื้อเครื่องใหม่ในทุกๆ ปี สอง ปีหรือ สาม ปีด้วยซ้ำเอง แต่ถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้เนี่ยไอ้จาก หนึ่ง สอง สาม ปีเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มเป็น สาม สี่ ห้า ปีก็ได้ ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ Apple หรือ Samsung หรือผู้ผลิตเจ้าอื่นเนี่ยเขาไม่อยากได้ เขาอยากให้เราเปลี่ยนสมาร์ทโฟนบ่อยๆ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เงินจากเรามากขึ้น แล้วก็ยอดขายเขาก็จะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งไอการที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่าเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือซ่อมชิ้นส่วนบนสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆนะครับมันเป็นประเด็นที่เมืองนอกกำลังพูดถึงกำลังถกเถียงกันอยู่ด้วยในช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ก็คือเรื่องของ right to repair หรือว่าสิทธิ์ในการซ่อมสมาร์ทโฟนที่เราเป็นเจ้าของนั่นเอง คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีสิทธิ์หรือกฎหมายห้ามนะครับสิทธิ์เรามีเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาออกแบบมาป้องกันไม่ให้เราทำได้มากที่สุดไม่ให้เราสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆนั่นเอง อย่างกรณีของ iPhone สิบสาม ที่เพิ่งวางขายเมื่อปีที่แล้วนะครับช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยหลังจากวางขายมียูทูบเบอร์หรือว่ากระทั่งเว็บ iFixit ที่ขายอุปกรณ์การซ่อมสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต gadget ต่างๆนะครับเขาลองเปลี่ยนจอ iPhone สิบสาม สอง เครื่องใหม่แกะกล่องเลย ก็คือเปลี่ยนจากเครื่องนึงไปใช้อีกเครื่องนึงเป็นของแท้ด้วยของใหม่ยังไม่ได้ใช้งาน แต่ปรากฏว่าพอเปลี่ยนแล้วเนี่ย Face ไอ ดี ใช้งานไม่ได้ ก็คือ Apple เนี่ยเขามี Microcontroller แล้วก็มีเฟิร์มแวร์ในการตรวจจับนะครับว่าเราเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรบ้างในเครื่องจากโรงงานใช่ไหมฮะแล้วพอมันตรวจจับได้ว่าเราเปลี่ยนมันก็มีการลงโทษมีการ penalty ซึ่งในเคสเนี้ยพอเราเปลี่ยนจอบทลงโทษของมันก็คือ Face ไอ ดี มันก็คือมาตรการมันคือวิธีในการขัดขวางไม่ให้เราเราลูกค้าที่เป็นเจ้าของเครื่องเนี่ยสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งเขาโอเค สุดท้ายจากประเด็นนี้เนี่ยกระแสเรียกร้องกระแสต่อต้าน Apple มีค่อนข้างมาก ซึ่งเขาก็ออกอัปเดตมาให้เราสามารถเปลี่ยนจอได้เองแล้ว โดยที่ไม่ลงโทษห้ามใช้งาน Face ไอ ดี แต่ประเด็นก็คือวิธีคิดแบบนี้มันเป็นวิธีคิดตั้งต้นวิธีคิดพื้นฐานของบริษัทผู้ผลิตสมาร์ทโฟนสมัยนี้เลยก็ว่าได้ที่ทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนหรือซ่อมชิ้นส่วนภายในเครื่องเองได้ง่ายๆ ถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าเพื่อนๆอยากได้สมาร์ทโฟนที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้ หรือถ้ามันมีปัญหาชิ้นส่วนอื่นๆมีปัญหา เราสามารถเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนกล้องซื้ออะไรมาเปลี่ยนเองได้ หรืออยากได้แบบทุกวันนี้แหละมีปัญหาอะไรก็เข้าศูนย์อย่างเดียวจ่ายตังค์เพิ่มหรือเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลยแลกเปลี่ยนกันไว้ได้ในคอมเมนต์ครับ